โบคะน้องสี่เดือนนะคะทานนมผงน้องถ่ายบ่อยมากค่ะแม่วันละแปดครั้งแต่น้องไม่งอแงเป็นอะไรไหม
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
อ่ะอันดับแรกเราต้องมารู้ก่อนว่าอ้าวแล้วเด็กในวัยนี้จริงๆต้องถ่ายวันละประมาณกี่ครั้งถ้าเรารู้นะคะเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเรารู้สิ่งปกติเราจะรู้แล้วว่าผิดปกติคืออะไรนึกออกไหมคะเด็กสี่เดือนโดยทั่วไปลูกเราอายุประมาณตั้งแต่หนึ่งเดือนสองเดือนขึ้นไปจนถึงประมาณสักหกเดือนลูกเราอ่ะจะอึวันนึงเนี่ยเฉลี่ยต่อวันเนี่ยประมาณ สามถึงห้าถึงหก ครั้งนะคะถ้าบ่อยก็คือจะประมาณเท่านี้แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ถ่ายเลยก็เอ่อถ้านมผงก็จะประมาณสามวันบางคนก็ห้าวันบางคนก็เจ็ดวันถ้านมแม่ก็อาจจะไม่ถ่ายสูงสุดอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ วันนะคะเนาะแต่ลูกของคุณแม่เองค่ะทานนมผงและถ่ายบ่อยมากทีนี้ในส่วนของคำว่าถ่ายบ่อยแม่โบถามแม่แม่จอยกลับไปนิดนึงอะค่ะลักษณะของอึเป็นอย่างไรเพราะว่าอันแบบนี้ค่ะคือถือว่าบ่อยจริงเพราะมันเกินกว่าหกครั้งเกินกว่าห้าครั้ง ถามว่ามีเป็นเนื้อปนน้ำหรือเป็นน้ำโจกเพราะว่าการที่ถ่ายบ่อยอะเวลาที่เราอยากจะรู้ว่าคนไข้เนี่ยถ่ายท้องเสียไหมเราจะต้องมาดู texture เราจะต้องมาดูเนื้ออึอะค่ะว่าเนื้ออึเป็นอย่างไรถ้าสมมุติว่าเนื้ออึค่ะน้ำโจกเลยแม่แม่น้ำโจกเลยหรือว่าแม่เป็นน้ำโจกแล้วก็มีมวกมูกปนนะคะในส่วนของตรงนี้เองถ้าสมมุติว่าถ่ายบ่อยแล้วคือในส่วนตัวแปดครั้งนี่คืออาจจะคิดถึงว่าถ่ายท้องเสียนะแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำโจกเลยเอออันนี้คือแบบอาจจะคิดถึงแล้วว่าเฮ้ยท้องเสียเลยแม่นะคะแต่น้องไม่งอแงไม่เป็นอะไรเป็นอะไรไหมคะคือจะต้องบอกว่าหนึ่งนะคะโดยส่วนตัวแล้วเอ่อตัวลูกเราเราต้องดูนะเด็กอะตัวจึ่งเดียวถ้าอะไรที่เขาอะมีการสูญเสียน้ำนะคะ ถ้าอะไรที่เขาสูญเสียน้ำออกมาใช่ไหมคะมันจะทำให้ เกลือแร่สารน้ำในร่างกายของเขาเนี่ยค่ะมันไม่สมดุลเราอาจจะคิดว่ามันมันนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวเด็กที่ตัวเท่านี้ค่ะมันถือว่าซีเวียถือว่ารุนแรงนะคะเนาะเพราะฉะนั้นแม่โบก็เลยแนะนำแม่จอยแบบนี้ว่าในส่วนของแปดครั้งเนาะอาจจะคิดถึงว่าเอออาจจะท้องเสียนะถ่ายท้องท้องเสียถ่ายเหลวด้วยหรือไม่นะคะเนาะซึ่งในกรณีแบบนี้เองนะคะแม่ก็อยากจะแนะนำให้คุณแม่นะคะป้อนนมน้องเนาะให้น้องกินนมในปริมาณที่เยอะๆหน่อยเพื่อที่ป้องกันในส่วนของการสูญเสียสารน้ำเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอ่อที่น้องถ่ายเป็นมูกกับดอกผักกาดแม่จอยถ้าในกรณีแบบนี้หาหมอนะเพราะว่าคุณแม่บอกว่าถ่ายเป็นมูกการที่น้องถ่ายถ่ายแปดครั้งกับการถ่ายเป็นมูกมันบ่งบอกว่าอะไรเวลาที่ลูกเราอะถ่ายออกมาเป็นมูกหรือว่าเป็นเลือดนะคะมันบ่งบอกว่าลำไส้ของลูกค่ะมีการ irritate ภาษาไทยก็คือว่ามันมีการระคายเคืองนะคะตรงบริเวณลำไส้ก็เลยส่งส่งผลให้เราเราเห็นลักษณะอึออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะต่อให้ลูกไม่งอแงนะคะแม่โบแนะนำแม่จอยนะคะปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านนะคะเพื่อที่คุณหมอนะคะจะได้มีการพิจารณาเนาะในเบื้องต้นก็อาจจะต้องมีการให้ลูกชงน้ำเกลือแร่กินแหละนะแล้วก็ให้ลูกกินนมนะคะให้ได้เพียงพอเหมาะสมเพื่อป้องกันภาวะขาดสารน้ำหรือว่าภาวะดีไฮเดรตนะคะเนาะเออแล้วก็นั่นแหละแนะนำหาหมอใกล้บ้านแล้วกันเดี๋ยวเขาจะพิจารณานะคะให้ยารักษาตามอาการที่น้องเป็นนะคะคุณแม่จอยนะคะอันนี้ตอบให้แล้วนะ